ต้อง
เป็นไงบ้างบักรู้สึกยังไง
เหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยคือเหมือนไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแปลว่าอะไรเหมือนไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหมายถึงว่าแต่ละยี่ห้อมันเยอะมากเออ
แต่ยี่ห้อก็เยอะ
หลังๆมานี่โอ้โหเยอะมาก
แต่ละยี่ห้อก็มีรุ่นแยกย่อยออกไป
จริงๆไม่ได้มีแค่รถมีมอเตอร์ไซค์ไม่พอมีเรือไม่พอมีอากาศยานโอ้โห
อ่ะ อ่ะ เขาเรียกว่าเขามาแบบครบภาคพื้นเลยนะบกเรืออากาศ
อืม สุด
กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Carallstyle Podcast ครับครั้งนี้ผมไม่ได้มากับคุณโด่งนะครับแต่มากับคุณ
คุณไม่โด่ง
บัค คุณไม่โด่ง
<laughs> คุณไม่โด่งไม่โด่งซะแล้วนะครับไม่โด่งซะแล้วผมแบนมากเลย
<laughs> ก็เป็น
แบนเลย
หลานนะครับ
อ่าเป็นหลานคุณลุงทิติ
ก็เป็นหลานแต่ว่าชื่ อบัค
ชื่อบักน้องบักเหมือนหมาเลยชื่อ
นะ
<laughs> อุ๊ยน้องบักเหมือนหมาเลยนะชื่อเหมือนหมาเลยนะ
ก็เรียกน้องบัคแล้วกันนะครับ
โอเคครับได้เลยครับผม
น้องบัคเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางเข้าไปชมงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ที่กำลังจัดอยู่ที่เมืองทองธานี
ใช
นะค่รับ
อ่า
ระหว่างวันที่ 30 แล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่ 1 ธันวาคมโอ้ขออภัยครับวันที่ 11 ธันวาคม
ใช่วันที่ไม่วันที่หนึ่ง
วันที่ 1 คือวันที่เราบันทึกเทปกัน
วันที่หนึ่งนี่วันนี้ วันนี้ <laughs> วันที่หนึ่งวันนี้นะครับยังไม่หมดนะครับยังไปกันได้นะครับถึงวันที่11เลยนะใครที่ยังไม่ได้ไปใครที่กำลังอยากจะไปดูรถไปซื้อรถหรืออยากจะไปเดินเล่นก็ได้นะไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่รถนะ
โอ้โห
ใช่ไหมมันไม่ได้มีแค่รถนะแล้วบอกเลยว่าโอ้โหนี่ผม
มัน
เอาตรงๆผมอาจจะไม่ได้รู้เรื่องในวงการรถเท่าไหร่แต่บอกเลยว่าเข้าไปนี่คือรู้สึกไม่รู้เรื่องกว่าเดิมเพราะว่าเวลาเราอยู่ทุกวันนี้เนาะลุงตีเนาะ
ครับ
โอ้โหเราก็รู้สึกว่าเราจะรู้คุ้นเคยกับยี่ห้อรถทั้งหลายใช่ไหม
อือฮึ
โตโยต้าฮอนด้านู่นนี่นั่นต้องมาแหละ
เดิมๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในชีวิตประจำวัน
อ่า ใช่แล้วพอเข้าไปเป็นไงเหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทย
นะ เป็นยังไง อ้าวแล้วบัคเนี่ย เสมือนเป็นตัวแทนของคนที่อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกับรถยนต์มากนักแต่มีโอกาสไปชมงานแสดงรถยนต์
<laughs> อืม
แบบตัวเป็นๆนะฮะครั้งแรก
ใช่ใช่ครั้งแรกไม่เคยไปเลย
นะฮะแบบจริงๆจังๆเลยนะเป็นไงบ้างบัครู้สึกยังไง
ต้อง เหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยคือเหมือนไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแปลว่าอะไรเหมือนไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหมายถึงว่าแต่ละยี่ห้อมันเยอะมากเออ
แต่ยี่ห้อก็เยอะ
หลังๆมานี่โอ้โหเยอะมาก
แต่ละยี่ห้อก็มีรุ่นแยกย่อยออกไป
โอ้ ที่รุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ <laughs> รุ่นนี้ไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องจำเลย
มัน ไม่ต้องสืบ
จำไม่ได้ ไม่ต้องสืบเลยโอ้
ครับ
lost ไปแล้ว lost count ไปแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหเยอะจริงๆไม่ได้มีแค่รถมีมอเตอร์ไซค์ไม่พอมีเรือไม่พอมีอากาศยานโอ้โห
อ่ะ อ่ะ เขาเรียกว่าเขามาแบบครบภาคพื้นเลยนะบกเรืออากาศ
อืม สุดๆเออ
แล้วก็ นอกจากไอ้ความครบถ้วนของเขาเนี่ยบัสเห็นว่าจะบอกว่าลิ้นห้อยมันก็จะยังไงนั่นเป็นพวกน้องหมาน้องแมวนะแต่อย่างเราเนี่ยขาลากนะ
ขาลากเลยจะบอกว่างานนะครับจัดทั้งหมดที่ Impact นะ Impact กี่ฮอนะครับ
3ครับฮ1ถึงฮ2ถึงฮ3แล้วว่ามันไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ที่โอ้โหหลายพันตารางเมตรนะครับ
สามฮอ
มันน่าสนใจไปหมดอะทุกๆก้าวที่เราเดินไปเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรให้เราต้องพิจารณาต้องหยุด
ถูกต้อง
ต้องโอ้โหนี่มันอะไรยังไง
ถูกต้อง
ครับ
อา
แล้วบักพิจารณาแล้วเห็นอะไรบ้างในงานเนี่ยคร่าวๆนะคร่าวๆเอาที่รู้สึกที่บอกได้
เยอะเหลือเกินจะบอกว่ามันเยอะมากจริงๆมันเยอะจนไม่รู้จะพิจารณาอะไรก่อนอะไรหลังดีนะครับเพราะว่าขนาดนี้เราไปเดินกันนี่เรายังเดินกันไม่ถึงครึ่งเลยไหม
10เราเดินเนี่ยประมาณ 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
อืม
ถ้าเอาจริงๆนะ มันไม่ได้ครึ่งหนึ่งอย่างที่บักบอกนะ
อืมไม่ได้ครึ่งหนึ่งใช่เพราะว่าไปวันเดียวนี่ยังไม่ถึงครึ่งไม่พอครับต้องไปซ้ำอีกนะนี่เดี๋ยวเราต้องไปกันซ้ำอีกไปหลายๆวัน
ไม่พอนะ ครับ
นะครับเราถึงจะเก็บหมดเนาะเพราะว่าในงานเนี่ยมัน รู้สึกว่า หลายๆคน
อะไรมันก็น่าสนใจไปหมด
เออใช่คือเอาตรงๆผมเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องของรถยนต์มันเป็นเรื่องแบบโอเคก็ใกล้ตัวไหมก็ใกล้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นทีนี้พอเรามาเจออย่างงี้เนาะเรารู้สึกว่า
อ่าฮะ มันยังไงมัน
มัน <chuckles> มันอึ้งไปหมดนะเพราะว่าแต่ละรถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นแล้วก็นอกจากว่าเขาเอารถแต่ละรุ่นมาโชว์นะครับไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามนอกจากเอารถแต่ละรุ่นมาโชว์
ครับ ครับ
เปิดตัวรุ่นใหม่ๆด้วยแล้วเปิดตัวรุ่นใหม่เยอะมาก
เออ
เยอะมากไม่ว่าจะอะไร
<laughs>
Mazda 6มี
อ่า
เยอะอะเยอะอะ <chuckles> แต่นับไม่ถ้วนเลยจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็
ครั้งนี้เยอะจริงๆ
ใช่เยอะจริงๆแล้วก็เปิดตัวราคาใหม่ๆด้วยโอ้โฮราคาแล้วบอกเลยราคาดี เออราคาดี
และอย่าง บักเองก็เป็นคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยมีความสนใจในรถพลังงานทางเลือกนะครับไฮบริดไหม EV โอ้โหเป็นไงบ้างพอเจอรถไฟฟ้าเข้าจริงๆจังๆเป็น10รุ่นน่ะ เป็น10รุ่นนะครับที่มาจำหน่ายอยู่ในบ้านเราตอนนี้
ต้อง
ไม่เหมือน 2-3 ปีที่แล้วนะอาจจะพอนึกกันออกแต่ตอนเนี้ย5ยี่ห้อ10รุ่นเนี่ยน้อยไป
ถูกต้อง
นะครับก็
ใช่ๆ
ถือว่าเป็นอีกครั้งที่การแสดงรถยนต์เนี่ยมันเป็นอีกระดับหนึ่งแล้วนะสำหรับลุงว่ามันเป็นอีกระดับแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับงานแสดงไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่วัยรุ่นเขาไปเดินกันบักคิดว่ายังไงอ่ะถ้าเป็น
ใช่เป็นอีกระดับหนึ่งแล้วเออ อา พวกงานแสดงอื่นๆใช่ โอ้โฮพวกงานแสดงอื่นๆจะเป็นอย่างใครที่เคยไปนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามที่ศูนย์ไหนก็ตามศูนย์สิริกิติ์ศูนย์ไหนก็ตามมันจะเป็นก็งานคอมพิวเตอร์งานอะไรแบบนี้งาน Tech Fair อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
มันไม่เหมือนงานแสดงรถยนต์ครับมันไม่เหมือนเลยจริงๆนะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นแบบ atmosphere งานแบบบรรยากาศงานแล้วก็บูธแต่ละบูธนี่
อ่า ยิ่งใหญ่อลังการไหม
โอ้โฮ อลังการมากๆบอกเลย <chuckles> รวมกันรวมถ้าสมมุติงาน Tech Fair งานคอมพิวเตอร์นู่นนี่นั่นอย่างงี้
ครับต่อให้รวมกันด้วยนะ
โอ้โฮ ต่อให้เอามารวมกันนี่คือแบบยังอะ คือหนึ่งบูธของรถยนต์นี่น่าจะเท่ากับบูธของงานอื่นๆแบบ
เออ
มาหามาหลายบูธเป็น10บูธ
เกือบจะหลาย บูธมารวมกัน
ใช่ใช่นะครับ
เป็นหนึ่งบูธรถยนต์
ถูกต้องถูกต้องใครที่ชอบยี่ห้อไหนก็ตามไปเลยเพราะว่าในยี่ห้อนั้นๆแต่ละยี่ห้อเนี่ยเอารถแต่ละรุ่นมาโชว์เยอะมากแล้วก็มีกิมมิคของตัวเองเนี่ยที่ต่างกันอย่างที่อ่ะเอาตรงๆพูดถึงความประทับใจกันดีกว่าอ่ะ
ครับ
ลุงรู้สึกประทับใจกับรุ่นไหนรถอ่ะไม่เอารุ่นก็ได้เอาแบรนด์ไหนแบรนด์ไหน
โอ้โหถ้าเป็นยี่ห้อนี่ก็ ลุงว่า มันถ้าจะให้โป๊ะเชะไปเลยนะ
<laughs>
มันก็ยาก
ยากยากสิ
นะ มันรู้สึกว่าแต่ละที่แต่ละบูธแต่ละ แห่งเนี่ยเขาก็มีทีเด็ดของตัวเอง
ถูกต้อง
แตกต่างนะครับรถเนี่ยมันมีมากมายหลายประเภท
อืม
มีรถยนต์นั่งนะครับรถอเนกประสงค์จากนั้นก็จะมีขาลุยแล้วก็ไม่ใช่รถ
อืม
standard ธรรมดาเขาก็จะเอารถในแต่ละยี่ห้อของเขาเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยไปตกแต่งในรูปแบบที่พิเศษมากขึ้นอันนี้ก็ทำให้เรานึกถึงว่าเวลาเราไปใช้งานเนี่ยเราจะได้
อืม
อยากจะ มีความเป็นตัวตนของตัวเองแบบไหนยังไงเราก็ไปเสริมเติมแต่งได้อันนี้เขาก็ทำให้เป็นไอเดียให้เราเห็นด้วยในงานเนี้ย
อืม อืม
นะครับแล้วก็อยาก
พวกรถแต่งรถอะไรแบบนี้ใช่ไหมเห็นได้เลยที่บูธโตโยต้า
ใช่ โอ้โห
เป็นบูธแรกที่เราไปเดินกันโอ้โหรถแต่งแชมป์ เขาบอกเลยว่าเป็นไฮลักแชมป์นะครับโอ้โหเป็นไฮไลท์ของงานไฮไลท์ของบูธโตโยต้าเออที่แต่งมาสองคันใช่ไหมอุ้ยสวยงาม
ไฮลักแชมป์ ใช่ใช่ เขาบอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความสนใจเรียกว่าระดับ top นะในงาน
อืมแล้วได้ข่าวว่า รุ่นนี้นี่ไปเปิดตัวมาแล้วใช่ไหมครับเปิดตัวมาแล้ว
ก็เปิดตัวล่วงหน้า 2วันเปิดตัววันที่27เข้างานวันที่29แล้วก็
อ่า อืม อืม
งานเปิดวันที่ 30ก็
อืม
ยังสามารถไปดูไปชมตัวเป็นๆกันซึ่งก่อนที่จะมีให้ดูในทั่วไปในตลาดนะครับเราก็ไปชมก่อนได้ในงานเนี้ยมีทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวของรถยนต์
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ลามไปถึงเรือแล้วยังไม่พอลามไปขึ้นฟ้าไปที่อากาศยาน
<laughs> ถูกต้อง
นะครับ
อ่า
แล้วก็ EP 5 ของ Carallstyle นี่ก็อยากจะเชิญชวนนั่นแหละนะครับเราสองคนไปกันมาแล้วก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ย ไปชมนะครับปีนี้ผมว่า ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้ดูเรื่องราวของรถยนต์เนี่ยในแบบครบถ้วนหลากหลายรูปแบบแล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเขาก็มีที่ปรึกษาการขายมีเจ้าหน้าที่
ใช่ใช่มีทุกแบรนด์เลยอ่า
คอยแนะนำ
ใช่ใช่
เรา นะครับเรียกว่าเขาจะมาแทบจะอยากจะมาประกบเราเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ขอเบอร์โทรได้ขอไปแล้ว
<laughs> โอ้ยโอ้ยมีคนมาขอเบอร์ด้วยทุกคน
มีเพราะคือเขาขอไปเนี่ยเพื่อจะได้ส่งข้อมูลให้เรา
<laughs> อ่าขอไปส่งข้อมูลนี่เอง
จะเป็นไฟแนนซ์นี่ยังไง
นะ
ใช่ไหมเพราะว่าการซื้อการขายนี่มันก็ต้องรวมไปถึงเรื่องของสถาบันการเงินด้วยนะเขาก็ไปออกบูธด้วย
อ่าถูกต้อง อืม
เรียกว่าพร้อมที่จะตรวจสอบเครดิตของเราแล้วก็แจ้งเราให้ทราบได้นะตั้งแต่15นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงก็แล้วแต่สถาบันว่าเขาอยากจะเขามี ขั้นตอนในการตรวจสอบ หลักฐานข้อมูลของเราว่าเราเหมาะสมที่จะเป็นลูกค้าของเขาไหมยังไงก็
อืม
สามารถที่จะไปเลือกสรรกันได้
อ่า
นะครับ อ่ะทิ้งท้าย
ก็ไปนะไปนะไม่ต้องห่วงมีตัวช่วยใช่ไหม
มี
มีตัวช่วยเยอะแยะนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรุ่นรถหรือให้คำปรึกษาอะไรมีหมดเรื่องการเงินไฟแนนซ์มีหมด
ครับ ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับทุกคนไปเลยนะครับที่งาน
Motor Expo
Motor Expo
2023
2023 นะครับที่ Impact Arena นะ Impact Arena Hall นะครับผม
ก็จัดตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคม
อืม
นะครับสนใจก็ไปชมไปดูไปสัมผัสกันให้เรียกว่า ลึกซึ้งกันไปเลย
อ่า
ครับสำหรับเทปนี้ EP นี้เราสองคนนะครับลุงติอธิติคาสไตล์แล้วก็น้องบัค
อ่า
พิมพัฒน์นะครับต้อง
ขอลาไปก่อนนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้า
สวัสดี ครับ
บ๊ายบาย
บาย
<laughs>